สวัสดีครับ ผมไพศาลสุขปุณพันธ์ ประมงจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเบิกไผ่หมู่ที่ 8 ตำบลไผ่ดำพัฒนา อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วันนี้หน่วยงานกรมประมงประกอบไปด้วยสำนักงานประมงจังหวัดอ่างทอง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอ่างทอง ร่วมกับเทศบาลตำบลไผ่ดำพัฒนา จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามนโยบายท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นโยบายผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งในเฟสที่ 2 หลังจากที่เฟสแรกการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ7ทุ่ง 7 อำเภอ 700,000 ตัวได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว วันนี้ เราจะมาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำจืดของไทยในแหล่งน้ำจังหวัดอ่างทอง ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้กรุณาอนุมัติโครงการให้กับสำนักงานประมงจังหวัดอ่างทอง และศูนย์วิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอ่างทอง ผลิตพันธุ์ปลาจำนวน 510,000 ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยปลาตะเพียนขาว 400,000 ตัว ปลาตะเพียนทอง 80,000 ตัว และปลาหมอไทย 30,000 ตัว เพื่อนำมาปล่อยในแหล่งน้ำต่างๆของพื้นที่จังหวัดอ่างทองสำหรับวันนี้เราได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำของไทยในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ได้นำพันธุ์ปลาจำนวน 130,000 ตัว ซึ่งประกอบด้วยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 20,000 ตัว ปลาตะเพียนทองจำนวน 80,000 ตัว และปลาหมอไทยจำนวน 30,000 ตัวมาปล่อยลงในพื้นที่ของหนองเบิกไพรและก็ส่วนหนึ่งแบ่งไปปล่อยที่ลาดจินจานของตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน วีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เจ้าของนโยบายผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งมาเป็นประธานด้วยตนเองในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้ และก็ได้รับเกียรติจากท่านศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ซึ่งท่านก็ดูแลและก็ติดตามการดำเนินการของโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เข้านะครับเป็นตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียน ขอการส่งออกบ้านนะครับ ที่ทัศต่างของดึง อดขอบคุณไม่ได้นะครับ แม่งานก็คือประมงจังหวัดอ่างทอง
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากอำเภอวิเศษชัยชาญ โดยท่านไพบูลย์สุภบุญนายอำเภอวิเศษชัยชาญและก็ ทางเทศบาลตำบลไผ่ดำพัฒนานำทีมโดยท่านนายกประทิวผู้ประสงค์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไผ่ดำพัฒนารวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านน้องชาวไผ่ดำพัฒนาได้ให้เกียรติมาร่วมในการดำเนินกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามนโยบายผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่ง โครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำของไทยในพื้นที่แหล่งน้ำจังหวัดอ่างทอง การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่หนองเบิกไพและลาดจินจานในวันนี้ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับพี่น้องในตำบลไผ่ดำพัฒนาทั้งสองที่คาดว่าพันธุ์สัตว์น้ำที่เราปล่อยในวันนี้อีกประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนข้างหน้านั่นก็คือช่วงปลายปี 2565 ก็สามารถจับมาใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง